ทุกๆคนที่ข้าพเจ้าพบปะนี่ได้มีอาชีพคือรับเขาเข้ามาให้เขาเป็นลูกจ้างในฟาร์มตัวอย่างนั้นในเวลาเดียวกันเขาก็เห็นวิธีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ชาวบ้านก็ได้เห็นแล้วก็ได้เงินทุกวัน
ได้ยินว่าสมเด็จพระองค์อยู่ที่บ้านขุนแปะ มาบอกว่าไปของโครงการหลวงที่บ้านขุนแตะดีไหมเราว่าก็ดีช่วยในหมู่บ้านขุนแตะสักพันหนึ่งเถอะประมาณปีสิบศูนย์นั่นแหละโครงการเข้ามาเลย
ไม่มีที่แห่งใดบนผืนแผ่นดินไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไม่เคยเสด็จไปเยือนทรงตระหนักรู้ถึงความเดือดร้อนและความต้องการอาชีพทำกินของราษฎรชาวไทยภูเขาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถฟาร์มตัวอย่างแห่งแรกจึงเกิดขึ้น
แม่หลวงมาช่วยเนี่ยนะมันดีขึ้นทางโครงการมาให้ทุกอย่างไปรับจ้างกับไปทำงานกับไปสวนรั่วกับการพ่อก็เวไปทำบางคนนี่ไปอยู่ประจำที่นั่นเลยพออยู่ได้พอกินพอใช้ทั่วนี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
นับจากวันที่เริ่มก่อตั้งฟาร์มตัวอย่างจนถึงปัจจุบันฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้เสมือนเป็นโรงเรียนสำหรับสร้างอาชีพที่มั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับชาวไทยภูเขาบ้านขุนแตะ
ผมก็ไปศึกษาอบรมมาที่โครงการฟาร์มตัวอย่างครับ เกี่ยวกับการปลูกผลไม้ผสมผสานครับ เริ่มจากปลูกพลับปลูกอะโวคาโด กาแฟ มีความสุขมากครับ ที่มีรายได้และสามารถเลี้ยงครอบครัว ความตั้งใจของผมอยากให้ลูกได้เรียนรู้เพื่อเป็นการต่อยอดตามความตั้งใจของแม่หลวงครับ
การทำให้ราษฎรอยู่ดีมีสุขและเกิดความสงบร่มเย็นของประเทศชาติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ากำไรของแผ่นดิน
ขอบคุณพระองค์ท่านที่มาช่วยพวกเราบ้านขุนแตะทุกคนนะจะรักษาป่าผืนนี้ให้ดีขึ้นต้นน้ำเราทำให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่ตลอดไป